14 กุมภาพันธ์วาเลนไทน์ถึงถึงถึง สวัสดีทุกคนนะครับผมคลิปนี้นะครับก็จะมาแกล้งนะฮะ ผมจะลองแกล้งจีบเพื่อนนะฮะผมเป็นที่เป็นผู้ชายนะครับ แล้วว่าเขาเนี่ยจะแบบว่า อาจจะรู้สึกยังไงผมจะแบบสารภาพรักว่าเฮ้ยผมแอบชอบมาตั้งนานนะคนแรกที่ผมจะไปแกล้งเนี่ยผมว่าจะลองแกล้งตังดูนะครับแต่คนอื่นยังไม่ออนไลน์เลย ก็เหมือนไอ้เงี้ยไอ้ก็ยังไม่ออนไลน์ใครหลายคนที่ยังไม่รอออนไลน์นะครับก็จะแกล้งตังแล้วกันนะคลิปนี้เดี๋ยวลองทักตังไปก่อนตังมันว่างหรือเปล่าวะ <laughs> ตังจะรู้เปล่าวะ <laughs> เดี๋ยวลองดูก่อนนะฮะ ว่าใจว่างหรือเปล่า ว่างไหม เฮ้ยมาว่าทักเอ้ย <laughs> ตอบอันนี้ผมบอกนะผมไม่ได้นัดแนะกันมานะครับเฮ้ยคุยด้วยหน่อย <laughs> คุยด้วยหน่อย โอเค <laughs> จะคุยทอล์กกันดีหรือเปล่าวะ เอาไม่ตอบผมเลยอะ ไม่รู้ว่าตอบหรือเปล่านะฮะ เข้ามา test อ๋อโอเคโอเค ผมขอเข้า test ตังแป๊บนึงเดี๋ยวจะตัดไปตอนนี้ผมเข้าไปแล้วละกันนะครับเดี๋ยวจะเห็น IP ตังเดี๋ยวจะมาป่วนนะฮะ
Connected.
โอเคแล้วตอนนี้ผมก็เข้ามาแล้วแหละแต่คือลืมไปว่า IP นี้มันมีรหัสเดี๋ยว ลอง
You were moved.
เหรอ
ฮัลโหลตั
โย
งอยู่ใครอ่ะ
ว่า อยู่คนเดียว
อ๋อโอเคตังผมมีอะไรจะมาบอกตังอะ ได้ปะ
อ่ะ
ฮะได้ปะ
ว่า
ผมแอบชอบตัง <laughs> ผมแอบชอบตังอยู่
จบแล้ว
จริงไงเนี่ยจริงจังไงเนี่ย
ทำคลิปแกล้งเหรอ
ฮะ
ทำคลิปแกล้งเหรอ
ไม่ใช่เรื่องจริง
เรื่องกี่หาอะไรอ่ะ
เอาจริงไงเนี่ยผมแอบชอบตังผมจะบอกตอนวาเลนไทน์อ่ะ
เก่งเหลืองเหรอ <laughs> ไอเก่งเหลืองเหรอ
เอาจริงนะเนี่ยสนใจมาอยู่แบบร่วมกลุ่มไหมอะไรนะ
สนใจหาอะไรอ่ะ อะไรอะ
อะไรนะ
อะไร
ไม่ได้ยินเดี๋ยวนึงอันนี้ลดเสียงหรือเปล่า ฮัลโหลไม่ได้ยินเลยอ่ะ
ฮัลโหลได้ยินนะ
ได้ยินแล้วได้ยินแล้ว
อ่า
เฮ้ยเอาปะเนี่ยจีบไหมเนี่ยมาจีบไหมเนี่ย มาสารภาพรักเลยเนี่ย
เอาอะไรอ่ะ เอาอะไร
ฮะเฮ้ยรับรักไหมรับรักไหม
เฮ้ยเก่งเหลืองเหรอบ้า
ไอ้จริงจังนะเนี่ย
เฮ้ยเขินเลยเนี่ยเก่ง
เฮ้ยไม่เอาจริงอะเนี่ยจริงจังจริงจังจริงจังเฮ้ยขำทำไมอะ
เอาจริงเลย ไอ้เก่งอย่าปั่นนี้
ทำไมต้องแบบทำร้ายความรู้สึกเด้ เอาจริง
มึงทำคลิปแกล้งเหรอ
จริง ไม่ได้ทำ จริง
จบเลยจบเลย
เอาเนี่ยอุตส่าห์แบบเก็บความลับ
จบเลยเก่งแม่งเหลืองว่ะ
เก็บความลับมานานนะเนี่ย กะจะบอกกับวาเลนไทน์เนี่ยจะให้เซอร์ไพรส์ซะหน่อย
โอ้โห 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 เก่งกูจะอ้วกว่ะคุณนึกภาพตามแล้ว
ทำไมอ่ะไม่ได้เหรอ
มันเข้ากันไม่ได้เก่ง
ได้มันเข้าได้
มันเข้าไม่ได้
ถามจริงรับไหมรับรักไหม
เก่ง
อ่า
ไป
ทำไมอ่ะโอ้โหเสียใจเนี่ย
โอ้โห
เฮ้ยเสียใจมากเนี่ย
นี่กูไม่สบายนี่กูหายเลยเนี่ยแม่งเอ้ย
โอ้โหอุตส่าห์บอกอุตส่าห์สารภาพรักกันเนี่ย แอบรักมานานแบบกว่าแบบจะเออ เรียกว่ากว่าจะทำใจมาบอกรักได้นี่ หนักมากนะเนี่ย แบบอึดอัดที่ตังมันจะปฏิเสธหรือเปล่าวะสุดท้ายก็โดนปฏิเสธ เจ็บลึกๆเลยอะ
โอ้ เหลืองอ่ะ
เฮ้ย เหลืองก็เหลืองอะ
ขุดทองเหรอขุดทอง
เฮ้ยลองคบกันก่อนได้ไหม
เฮ้ยบ้าเปล่า
เฮ้ยได้เฮ้ยมันต้องแล้วแหละ ได้เปล่า
เฮ้ย
มา
มันไม่ใช่เก่งมันเข้ากันไม่ได้
ได้มันเข้าได้อยู่แล้ว
ต้องทำคลิปแล้วล่ะไอ้สัตว์
ไม่ได้ทำไม่ได้ทำ ถ้าทำโอ้โหถ้าทำคลิปมันก็น่าอายเกินไปหรือเปล่า มันสารภาพอย่างเงี้ย
จบแล้วกู
ยังไง <coughs> ไม่รับรักใช่ไหม
บ้า
ทำไมเงียบทำไมเงียบ
ช็อกเลยช็อกเลยเก่งเป็นคนอย่างนี้
เอาอย่าไปบอกใครนะอันนี้ถ้าไม่รับรักถ้าไม่รับรักก็ไม่เป็นไรถ้าไม่รับรักก็ไม่เป็นไรแต่ห้ามไปบอกใครนะ
อย่าไปบอกใครนะ อย่าไปบอกใครนะ อ๋อ อ่ะได้
<laughs> เราเล่นเราเล่นอัดคลิปอยู่
กูว่าแล้วไอ้เหี้ย โอ้ยเอ้ย
เดี๋ยวมันไม่คิดจริงนี่กูขนลุกเลยเนี่ย
กูนี่ขนลุกเลยเก่งเอ้ยสัส แน่กูไม่สบายอยู่นี่โอ้โหหายเลยอ่ะ
เฮ้ยมันเหมือนตังมันคิดจริงไอ้เหี้ยมันน่ากลัว เดี๋ยวมันมาเกลียดกูอีก โอเค โอ้เสียววืบเลย
โอ้ขนลุกเลยสัตว์เอ้ย
โอ้ ขนลุก
นี่ขนตูดลุกเลย
โอเค ขนตูดลุกเลยเหรอเฮ้ยจะมีอะไรคุยกับคนดูหรือเปล่า
สัตว์นี่ลุกขึ้นเลยค่ะ เอานี่ stream เหรอเนี่ย
ไม่ได้ไม่ก็จะให้แบบพูด
อ๋ออัดใช่ป่ะจะให้พูดอะไรใช่ป่ะ
เออใช่ใช่
ผมก็มีอยู่อย่างเดียวเลยครับ
ใช่
ขนนี่ขนตูดลุกเลยสู้ซ่าเลยเนี่ย
สุสาน
โอ้โหเหลืองเลยอ่ะ
อันนี้ผมไม่ได้นัดนะบอกอันนี้ไม่ได้บอกเลยว่าได้จัดฉากนะครับ
ใช่ ไม่นัด อ่า เนี่ยทักมาว่างไหมโอ้โห
ก็คิดว่าตัง แล้วเลยกะจะแกล้งไอ้แหละไอ้มันไม่อยู่เว้ยไอ้
อ่า
เออไปเห็นเอาตังมันจะรู้หรือเปล่าวะอะไรวะเพราะตังรู้จักนิสัยผมแล้วไงก็เอ้ยตังกัน
<laughs> โคตรจบเลย
โอ้โหเอ้ยโอเคเดี๋ยว อ่ะแค่นี้ก่อนอ่ะมีอะไรฝากหรือเปล่าทิ้งท้ายแล้ว
ก็จะแสนซับแล้วฝากกดติดตามด้วยนะครับ
เออเนี่ยเดี๋ยวจะขึ้น ติดตามให้นะครับผมก็ฝากไปติดตามตังหน่อยครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับตึงตึงตึง
ขอบคุณครับ
<laughs>
I C U A C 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 I C U.
I C I C U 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 I C I C U.